สวัสดีค่ะ คุณ แนะนำตัวเองก่อนสิ แนะนำตัวเองก่อน สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ หนูมาอะไรวันนี้คะ
หนูมา นา
มาทุ่งนา
มาทุ่ง
นาโคก
นาโคก มีชักโครกด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรนะ
มีชักโครก
สาวจอยขาดแล้ว
ไหนโอ้หญ้าเข้าอยู่
อย่าอื้
คุณย่ากำลังเข้าอยู่
อย่าอื้ออยู่ น้องกี้ พ่อทำไมต้องเสียบไมค์ไว้ตรงกล้องด้วย
เวลามันลมมันจะไม่มีเสียงวูวู วันนี้เอาขยะมาทิ้งครับ ขยะ เปียก เหม็น อย่างเหม็นเลย
มาไกลดึงมาเรียงนะครับนะ
เอามาใส่นาครับ เป็นดินแล้วครับตัวนี้
เมื่อกี้มันเหม็น มันไปเรียงมันก็เหม็นเลย
เอามาเป็นปุ๋ยใส่ที่นา
เอ้ยแบบนั้นไม่ใช่เนื้อพ่อเนี่ย
อะไรนะ เอ้ย นี่ขยะ ที่เกิดจาก
พ่ออย่าลง
เศษอาหารที่เรากิน
มันมีหนอนด้วยนะ
ว้าหนอนกระบึกกระบึกเลย หนอนเยอะแยะเลย ฮะ เดี๋ยวค่อยดู โอเคเดี๋ยวพ่อแก้เชือกก่อน
อือฮึ
นี่ตอนนี้
ตักแดด
คุณแม่กำลังขุด จะเอาขยะ เปียกไปเท
มีดอกไม้ด้วย
ทั้งร้อนทั้งคันครับ
แต่ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไป
เท่มึงเหรอ
เผา
ฮะ
เราก็จะเดินไปตามพ่อเดี๋ยวค่อยเข้า
เท่มึงหันละติมึงยาๆนะติ
ไม่เข้าแล้วก็จะเข้า มีเมฆแค่ก้อนเดียวเองเหรอ แม่เมฆอื่นๆหายไปไหนหมดอะทำไมมีแค่อันนั้นนะพ่อ
บรรยากาศท้องทุ่งนา
ทำไมมีเมฆแค่ก้อนเดียว
เข้าสู่หน้าแล้งแล้วครับ
มีเมฆแค่ก้อนเดียวเอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นสีน้ำตาล นี่มีภูเขาด้วยครับ
พ่อทำไมเมฆมันมีแค่ก้อนเดียว
เอ้ามันก็มีก้อนเดียวเนาะมันบ่มีเนาะ
ปกติจะมีหลายๆก้อนไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะยก ขยะลง
นี่เหรอ
เอาตัวนึงลงได้แล้วก็แบ่ง
นี่ โอเค เอาลงเอาลงลง ไป เอ้ย เอาปุ๋ยพืช ปุ๋ยเศษอาหาร ปุ๋ยอาหาร ปุ๋ยชีวภาพครับ ของแท้แน่นอน
ได้บ่
ล่มก็มีนี่ล่มก็มี
ต้องได้บ่
ไม่เกินความ
ต้องไปเจอเด้อ
พยายาม
แม่นเอาไม้ช็อตเฮาก็ไม่ได้เนาะ แม่นผู้เสือไม้ช็อต
นี่แหละมันแคบ
แม่นเอาไม้เอาเสือซ่อนเฮาได้ผู้เสือ โอ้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 ยโต๊ะเตะข้างๆกัน เออได้ บอกจะลองหันกับผมคือเก้ามีสมอยแล้วเด้มีแต่ว่าขึ้นเด้
เอาเลย
เด้ โอ้โหมีคนเหม็นเนาะ นี่เขาจะอยู่แล้ว เนี่ยใช้ได้แล้ว โอ้โห
นกนกนก
นะ
ดูนก
โอ้ทำไมมาถ่ายคลิปมันไว้
เฮ้ย
อยู่แล้ว
เอาอันนี้มาทิ่มลงมันบีเมียนบอกว่าพอดีเป็นนอนบอก เฮ้ย ฮ่า โอ้กระหว่างกำลังที่จะ เทขยะ นะครับ ปรากฏว่ามาเจอนกครับ เจอรังนกครับ โอ้มีลูกนกด้วยนกไปเลย
มายอบดูนะ
มีรังนกลูกนกเล็กๆอยู่เลย3ตัวครับ มีลูกนก3ตัว เห็นหรือเปล่า มีลูกนก3ตัวครับ โอ้พอดีเลย เอาหนอนเทลงตรงนี้ มันทำไมนอนหลับคักจังเลย ไม่ส่งเสียงอะไรเลย ลูกนกนอนหลับ นี่มีหนอนกึกๆเลย ฮ่า ไปที่มึงนี้ละ
เทมองเลยแล้วแต่ยันเชื่อว่านกกะ ขยับออกไปก็แล้วแต่
ที่นี่ละ
แข็ง
ไปขุดไปเพิ่มมาเนี่ย มันลงนี่เบิดหรอก เหม็นเหม็น
ชื่อหางนก
คนละมอง
เมื่อระบอก
ยังอยู่ เพิ่นไปขุดเพิ่นนะฮะ
ไม่เคยขุดขี้ยะ ขุดเฉลยนี่ก็ได้ แก้มนี่นะหางนก
โอ้ หมดแล้ว
ดูใจ
โอ้ยคัน คันเหงื่อตัวเอง
เยอะ ไหนอ่ะ
เห็นหรือยัง นกน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
นี่
นี่
ลูกนก เดี๋ยวจับว่ากันมันจะไปยัง
อ้าปากรอกินข้าวแล้วครับ เห็นไหม เห็นนกไหมครับ ลูกนก อ้าปากสิ เห็นไหม นกครับ มี3ตัวนะครับ ทำรังอยู่บนดิน มันรอดจากหนูจาก งูได้ยังไงเนาะ นะครับ แม่มันไปไหนเนาะลูกหิวข้าวแล้ว โอเคภารกิจเทขยะเสร็จแล้ว
ต่อไปภารกิจไปกินน้ำ
นี่อะไรนี่
แมงวันอ่ะแมงวัน
เฮ้ย ไป เหม็นติดมือเลยครับ ล้างถังขยะก่อนครับมันเหม็น นี่เราไปดูต้นไม้ที่เรามาปลูก ตอน เดือน พฤษภามิถุนาหน้าฝน นี่ต้นมะม่วง ไม่ตายครับยังไม่ตายแต่ก็ไม่โต นี่ต้นพริก มีพริกด้วยครับ แต่พริกไม่ค่อยสวย พริกมันไม่ค่อยสวยมันเป็นอันนี้ มีต้นกล้วยด้วยคุณปู่ย่าเอามาปลูก มีตะไคร้มีมะพร้าว มีผักหวาน ต้นผักหวานครับ ผักหวานป่านะครับ อันนี้ต้นพี่เลี้ยงลำไย อันนี้ผักหวานครับก็ไม่โตอีกครับ นี่มีมะพร้าวด้วย มีมะพร้าวมีแตงครับมีเครือแตงด้วย อันนี้น่าจะเป็นแตงไทย มะนาว มะกรูด ต้นมะกรูดครับ โอ้มะนาวมะนาวครับมะนาวเป็นดอกแล้ว มะนาวมีดอกด้วยนะครับโอ้โห เด้อ มะนาวก็มีดอกน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตอนมาจากบ้าน เขามาปลูก ติดแล้วครับมะนาวแต่ยังบ่งาม ดินมันบ่งามไม่จังได ต้นบักมี่ก็ติดอยู่ครับคือกัน ต้นขาก็มี โอ้ครับ มีนางแบบมาแล้วครับ โอ้นางแบบกลางร่มมาแล้ว นางแบบ กลางร่มมาแล้ว ระวัง ระวังเดินไปตกสระ
มีปลาฉลามมากัดด้วย
แม่แห่วะ
มันไม่มีหรอกปลาฉลาม
พ่อแกะให้หน่อย
แกะอะไร
พ่อ แกะอันนี้
เพิ่นเอามะพร้าวมาแต่สิเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเหินเฮาหั่นล่ะ
เอ้ยเพิ่นจะลงไปหิวน้ำบ่มา เอาแกะเพื่อมันเนี่ย
พริก
มันในทางสีนี่นะ
คุณย่ามาดูระเบียงน้ำให้หน่อย
มีระเบียงให้น้ำ
หนูจะโดนตุ๋มมา
ลงไปตักน้ำครับ
โอ้ยยากแกะไม่ได้เลย
สระน้ำ โครงการ ของพัฒนาที่ดิน
คุณย่าหนูจะเจอตุ๋ม
2,500 บาท
เอาเขาล้มตั้งที่หัวตั้งที่หัวตรงนี้
ตักน้ำก่อน
แค่ปุ๋มมัน
ก็ปุ๋ยเลย
1 2 3
ตำหัว
ถึงเมษาฮอดเมษากันนะ แห้งอยู่บ่แม่
มันแห้งเหรอ
มีแห้งแล้วเนาะ ของเฮาว่าเลิกได้นี่เนาะ ท่วมหัวบ่
ฮะแต่มือน้ำกับกว่าจะรับบัดนี้ก่อน
ได้ปีกอยู่บ่นี่
เลิกกี่เด้
ได้ตีควายลงอยู่บ่ มีปิงไหม
อาผู้กัน
ตุ๋มไม่ได้คุณย่านะ
แดดร้อนๆแบบนี้ไปรดน้ำมันก็นี่ดิ ฮะ โอ้ย
เลยก็มาว่านี่ไม่ได้ อันนั้นสักคำ
ฮะ
ก็มาว่านี่มีรถทำไมสักคำเลย เดี๋ยว อันนี้ล้างก่อน
อย่ามาเหรอ
ที่ลงบนนี้แล้วนะเดี๋ยวลงไปตักเอาใหม่
มามัน ดังตุ๋มใส่
ถ้าเทศกินเดียวกันไม่ได้
ถ้าแม้นมีชุดจ้านี่ก็ไม่ได้น้ำเลยเนาะ เมื่อยามนี่ก็แรงแล้วเนาะ น้ำไม่ได้มองอยู่เนาะ มีสากก็ดีนะมีน้ำ ฮะ
มันเป็นดอกไม้
เหม็น ว่าเอาไม้มา
น่าจะช่วยกับพี่เต้
ไม้ เอาไม้วะ ผู้การหลบอย่ามันดีดใจมันเหม็น นี่มันเหม็นนี่ กลางลมดีๆ
พ่อเอาอันนี้มา
ที่ มือเปื้อนเห็นบ่ มือเปื้อนแล้วเนี่ย
บ้า หนูจะไปว่าดอกไม้ลอย
หืม
หนูจะไปบ้านดอกไม้
ไปเลยไปกลับไปเลย ไปสิ
ว่า
แดดกลางร่มดีๆ กลางร่มด้วย วาดก็กลางร่มด้วยนั่งลงก็กลางร่มด้วย
แตะมาเลยนี่นะ
ไว้มันหนัก คอยหิวมากัน
อารมณ์ เฮ้ย
ไปเขาลมผู้กัน เอาไปเสียงไปนี่ ไปเหรอ เอ๊ะนี่ได้กั้นร่มให้เองเลย อย่างนี้สิ
ไปดูกันชมคลิป
เอาล้มมาหน่อยแม่เพิ่นไม่ได้ล้มบอก
ต้มกับพริกสองอันเนี่ย
เออได้เอามาหน่อยแม่ แก้ม
ล้างข้างนอกมันยังมีนะ
มันไม่มี
ไม่มีได้ยังไง
มันไม่มี
ต้องไปทำอะไร
ลงไปดู มันลึกไหมอ่ะ
โอ้โห
ท่วมหัว
อืม
แค่นี้เนี่ยนะท่วมหัว
อืม
พ่อลงไปแล้วเหรอ ตอนไหนอ่ะ
กินน้ำละ
การวาดอะไร
ว่า ดอกไม้
ทำไมไม่ทำให้น้ำมันใสอ่ะ
เหม็นจึ้งๆแล้ว หน้าเขายังเอาลงไปล้าง
ให้เจ้าลงมาล้างเอา
อยากให้พ่อลองลงไปดู
เอานั่นละ ตัวนั้น
เหม็นไม่เสือเจ้า
ถ่ายคลิปหนู หน่อย
ถ่ายคลิปหนูหน่อย
เออใช่มันลึกจริงๆด้วย ขนาดเท้ายังจมเลยไม่เห็นมีพื้นดิน
หนูทำอะไรหนูเอาขี้ดินมาใส่หน้าเหรอ
ใช่ อ้าวทำไมมีลูกมะพร้าวอยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่ไง
รูปอะไรคะ
รูปภูเขา
ย่าใช้ย่าขับนะคะ
ไหน
นี่ เรารอตรงนี้
ไตหาเจอไตหาจาน
เราจะเอา
ไต หา
เราตรงนี้
นี่จะเฮิดนี่เหมือนจะพูดมันอยู่
เราตรงนี
ตามหาใจไตหาจาน
้ ที่เราไปขึ้น
โอ้โห
ตามหาใจใจหาตามตามหาใจ
นึกว่าจะได้
เจ้าจะโฮดก็ไหมบ่
มันมีใจบอกตรงนี้นี่
มันขนาดมันช็อกมันฮ้อนเขามีเขาโฮดเด้
เนาะ แม่จะโทษซื้อแล้ว
นี่ต้นหอมเหรอ ผู้การ ขอร่มหน่อย
เพราะว่ามันร้อนๆร้อนๆแล้วไปเจอต้นไม้เขาว่า
เดี๋ยวอายืนขึ้นพี่จ๋า
ก็ไม้กับคนยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
สายได้อย่าง
ว้ายจะเทาะที่มันสิได้ละ
ไปเดินไปในเททางคุณหนู ไปชมดอกไม้
พวกมะนาวคือหลายใช่ซะ
ไหนก็จะมาคือแล้ว
ค่อยเอามานะ โอ้ทั้งเบมันทั้งอันนี้มันบ่
ก็ได้
แต่ว่าเป็นมันมีดีเนาะ เป็นกี่ที่เอาไว้นี่ละเดี๋ยวค่อยล้าง ค่อยลงไปล้าง เดี๋ยวเราจะไปดู ต้นไผ่ อะไรนะลืมแล้วไผ่อะไรวะ ซางหม่นหรืออะไร ลืมแล้วไปซื้อมา2 ต้นนะครับ แต่ว่ามันติดแค่ต้นเดียว เพราะว่าอีกต้นหนึ่งมันย้ายไปย้ายมา ก็เลยตายครับ นี่ยางนาครับ ยางนาก็ตายไปบ้าง นี่สูงขึ้นแล้วครับไผ่ซางหม่น โอ้มีเหยี่ยวด้วยครับเหยี่ยวกำลังถลาเล่น ถลาลม หาเหยื่อ ไม่รู้มองเห็นได้เปล่าเนาะ เหยี่ยวเหยี่ยวถลาเล่นลม นี่ มีหน่อไม้ด้วย <coughs> มีหน่อด้วย นี่เห็นไหมครับ แตกหน่อแล้วหนึ่งหน่อ แทงหน่อขึ้นมาแล้ว ไผ่ พอได้มีร่มเงาเนาะไผ่เนาะ อ้าว
กี้ลักกี้มันแดดกลับมาหาแม่ กี้ กี้ลักกี้ มันแดดกลับมาหาแม่ เจ้ากี้
พาผู้การเข้าร่ม ไป คือโบกลางร่มล่ะ
เพราะว่าพี่ก็มาวาง
ไปมันแดดหัวจะน้อยเป็นไข้เป็นหวัดอีกเลย เป็นหวัดอีกนะ เอาจับร่ม
หนูอยากเอาสาย
โอ้ยทรายอยู่เถียงก็มีปะ
อือฮึ
เดี๋ยวเอาไปให้เอากลับไปในเถียงไป เดี๋ยวจะเอาถือทรายไปให้ไป เอาสายไปให้ผู้กันเล่นนะครับ
มันลม
เออลมก็ลมมา
จะลงได้ไหมเนี่ยหนูลงไม่ได้
เดินดีๆเดี๋ยวล้ม
พ่อ รับหนูด้วย
บอ
เจ็บไป พ่อจับได้แล้วไม่เป็น
อุ้ยแมลงตกใจ
พุ่นทรายอยู่พุ่น
ไหน
นี่ไง
จะมาบอกกันนี่
ไหนอะ
นี่ไงทราย
เขาอันนี้ทายส่วนมากทายแต่อยู่หน้า
ไหนอะอยู่ไหนพ่อ พ่ออยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
มึงเนี่ย ทายแต่อยู่ตรงหน้า
เออ
คนติดตามเป็นล้าน อยู่ทุ่งนานะแกถ่ายนะ
ทุ่งนาแบบนี้ จะเป็นภูเขา
โอ้รถตกคันนาครับ กำลังจะกลับอยู่แล้ว ตกคันนา เอา มีงานให้ทำอีกแล้ว จะขึ้นได้หรือเปล่า ลอยเลยครับล้อลอยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไม้หนุนเนาะ โอเคครับ ประสบความสำเร็จขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วครับ ตอนนี้ เราก็จะกลับแล้วครับ หลังจากที่ เกือบตาย
มาแน่
แต่เก่ามันไม่ได้มาป่านนี้นี่ แต่เก่ามันยังมีมันขุด มามันก็ เอ๊ะเริ่มมันก็ มีผล ทางนั้นถมไปเลยทางนะคือมันหนาทั้งหมดเลย เพราะว่านี่กินเข้าไปโหลดแต่เก่ากับโค้งคือเดียวนะครับเพราะว่าหน้ามัน เอ้ยเฮอหน้ามันวิดเลยดิ ทางนี้มันมีวิด
ทางหลัง
เพราะว่าถ้าเอามีแบบนี้กับหน้าก็มีวิด ตอนนี้พอดีเขาคุดมันก็เลยไม่ได้ โอเคครับ